ครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 5 เนาะ เดี๋ยวเอาขวดนี้ไปให้เขา เก็บของเก่าไว้ให้เขา เขามาเอาแล้ว เขามาเอาของเก่าแล้ว <coughs> มีขวดน้ำ มีกล่องลังเนาะ เก็บรวมๆ ไว้ให้เขา เขามาเอาแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวจะพาไปดู วันนี้วันที่ 5 ตุลาคม 2568 เขามาของเก่าแล้ว วันนี้วันที่ 5 ตุลาคม สวัสดีครับ
มาไม่ได้ อู้ วันนั้นรถทำวันหนึ่งไม่เสร็จ แล้วก็ฝนก็ตกหนักเลย
โอ้ย มีคนช่วยแล้ว สวัสดีจ้า ลูก สวัสดีจ้า อ้าว เอานี้แหละ กล่องมันเจอฝน <coughs> ฝนก็ตกติดต่อกันเลยหลายๆ วันเลยนะ คิดในใจ เขาเอากล่องมาทิ้งหน้าตึกนะเยอะ แต่ว่าไม่ได้เก็บไว้ เก็บไว้ก็มันก็เละเนาะ เก็บไว้มันก็เละ ก็เลยไม่ได้เก็บ <coughs> มันคงขายไม่ได้แล้ว เละหมดแล้ว ช่วงหลังๆ ก็เลยไม่ค่อยได้เก็บไว้ มันเก็บไว้ก็เละหมด เลยฝนมันตกบ่อยด้วย เออ ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่เป็นไร เก็บไว้ได้อยู่ <coughs> ฝนมันตกบ่อยก็เลยไม่ได้เก็บกล่อง เก็บไว้ก็เละหมด ก็เลยไม่ได้เก็บ
จะหลังพรรษา ออกพรรษา ของบ้านเราอะ สุโขทัยน้ำท่วมอย่างเดียว
โอ้ ใช่ ใช่ เห็นในข่าวว่าสีซัดก็ท่วม แต่ว่ามันท่วมไอ้ตำบลบ้านตึก ไม่ได้ท่วมตำบลดงคู่ที่บ้าน
เมื่อกี้คนอยู่แถวพัฒนาการซอย 20 เขามาขายขวด โอ้ย น้ำท่วม
<coughs> สีซัด เหนือๆ ขึ้นไปก็แถวบ้านตำบลบ้านตึกอะ แถวไปทาง ขึ้นไปทางเหนือๆ เห็นอยู่ เห็นในเพจของไอ้สุโขทัยพากินพาเที่ยวอยู่ แล้วก็เพจของสีซัด
ของก็ลงเยอะเลย
เออ
วันนี้ไม่ได้เอาของมา ก็เก็ เข้าบ้านเลยเดี๋ยวก็จะไปให้แล้ว
เอาไป เอาไปหมดไหมนี่หมดเนาะ
หมดโยมันไม่มีของมา
อ๋อ
ของไม่ได้มาขายมาเอาทีเดียวก็เข้า
มาเอามาเอาทีเดียวแล้วก็เข้าขายแล้วก็เข้าบ้าน
ของลงนะจ๊ะเออลงไงก่อน มีตังค์กับโต๊ะ
แล้วนี่เรียนหนังสืออยู่ไหนเนี่ย
นะ
เรียนอยู่ไหนอ่ะ
เราใหม่
เรียนอยู่วัดศิลธรรมหรือที่ไหน
เราใหม่ตรง
สุเหร่าใหม่
เราใหม่ตรงข้างตลาดเอี่ยมวัดกระจรเนี่ย
อ๋อ อ๋อนู่นเหรออ้าวแล้วใครไปส่งอ่ะ
ไปเอง
อ๋อเหรอ
เขาเดินกันหลายคนเขาเดินกัน
อ๋อเดินไปถึงแสดงว่าไม่ไกล
ไหน
สุเหร่าใหม่เห็นป้ายอยู่แต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่เคยเข้าไปเลย ถ้ากองว่าถ้าฝนมันไม่ตกประจำมันกองไม่เละก็น่าจะได้ขายหลายตังค์อยู่กองอ่ะ
ขาย ซื้อไม่กว่า อ๋อตาเขาอยู่
อยู่
ไปซื้อน้ำมัน
น้ำมันรถเหรอ
ก็ซื้อน้ำมันค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ซื้อหลายวันแล้ว ซื้อแต่วันนั้นนะ ที่รถมาตรงเนี้ย
ไป
ไม่เนี่ย เขาให้มาก็ไป
ไปเชื่อมเองหรือว่าไปจ้างเขาอ่ะ
เชื่อมเอง
อ๋อ
มีเครื่องออกเองเนี่ย
อืม
ซื้อเครื่องออกไว้ โอ้ยต้องไปจ้างเขานะทั้ง เหล็กทั้งออกแบบเป็นพัน
อืม เมื่อก่อนเก็บให้ยายก็มีน้องคนตัวเท่านี้แหละ
เออ
เหลน ยายนั้นอายุตั้ง เกือบ90แล้วนะแต่แกยังแข็งแรงแกยังสตาร์ทรถมอไซค์ได้
จ้ะ อ๋อขับรถพ่วง
ใช้รถพ่วงอย่างนี้แหละ
เออ
แต่ก็ไม่ได้มีหลังคาอย่างนี้หรอก บ้านแกอยู่แถวเนี้ยแถวพัฒนาการเนี่ย
โอ้
ผมเก็บให้แกได้ประมาณ2-3 ปีอะ
อืม
ถึงเวลาแกก็มาเอาก็เหลนน่ะ แกเลี้ยงเหลนบอกเลี้ยงมาตั้งแต่แบเบาะว่างั้น ก็8-9 ขวบ9 ขวบกว่าจะ10 ขวบมั้ง
อ่า
แล้วแกอายุเยอะแล้วด้วยแกก็ พระลูกชายก็มารับแกไปอยู่แถวแม่ฮ่องสอน
โอ้
<coughs> แต่ก็ลูกหลานแกก็อยู่แถวพัฒนาการนี่มีหลายคน แกก็หาเงินเลี้ยงตัวเองเนาะ
เออ แล้วก็เลี้ยงเหลน
แล้วก็ <coughs> เลี้ยงเหลนอีกตัวอีกคนหนึ่ง นี่แก ไปอยู่แม่ฮ่องสอนแล้วพระลูกชายมารับไป
เออ
แกก็มาบอกนี่แหละมาเอาของงวดสุดท้ายแกก็มาบอกว่าไม่ได้มาเอาของอีกแล้วนะ
ถูกหวยไหมเนี่ยเฮีย
โอ้ยถูกกิน
ปีนี้ เหมาฟรีเลย
ซื้อ66ซื้อ66 2ใบ
ออก77เหรอ
ออก77แล้วก็7แล้วก็1771อีกอย่างละ2ใบ
ซื้อทะเบียนรถ167วันนั้นรถมาเสียตรงนี้ก็เลยซื้อเลย เผื่อมีโชคให้ข้างดู
ผมมันอยู่ในกลุ่มไอ้พวกรู้มาก ไปไล่บอกเขาทั่วบอกมี8งวดเนี้ย
เออ
แต่ก็ระวังนะจะมีเบิ้ล
เออ
เขาก็หันกลับมาถามว่าเบิ้ลอะไรดีอะพี่บอกไม่รู้ แต่ระวังเลขเบิ้ลมันจะมากินเรา บอกมันมามันไม่ได้มาโปรดเราหรอกมันจะมากินเรามาจริงๆดูดิ แต่ก็ให้ระวัง8
ผมฝันอย่างพรุ่งนี้ก็ออกฝันคืนนี้ ฝันว่าจับปลาไหลตัวขนาดเนี้ย ยาวขนาดเนี้ย จับ แต่ไม่ได้ซื้อ
เพราะว่า ไอ้ผมฝันเห็นพระ ผมไปดูก็มี788แล้วมันจริงๆก็จะซื้อนั่นแหละไอ้7887อ่ะ
อ่า
จะซื้อจะแต่ว่า จะซื้อไอ้ ใต้ดิน
เออ
แต่ทีนี้เขาอั้นเลยไม่ซื้ออั้นช่างแม่มึงกูไม่ซื้อแล้วงั้น <laughs> บอกอั้นช่างแม่มึงกูไม่ซื้อแล้วงั้น ก็ไม่ซื้อเลย แล้วนั้นออกจริงซ้ำ
อืม
เราไม่มีโชค แต่ จ่ายครึ่งก็ไม่เอาอ่ะไม่อยาก ทั้งที่เสียรู้เขาก็ยังไปเอาอีกไม่เอาอ่ะ ยิงด้วยเราอ่ะ พอเขาบอกว่าอั้นจ่ายครึ่งบอกไม่เอาก็เลยไม่ซื้อเลย
อยากได้เยอะ
พอไม่ซื้อก็ไม่ถูกจริง
อยากได้เยอะๆอยากได้เยอะๆแม่
เออ โอเค โอเคแค่นี้ก่อนเนาะเขามาเอาของ